วันหนึ่งเขาพูดกับอากาศว่าถ้ามีจริง ช่วยให้ปลั๊กติดทีแล้วมันก็ติด ห้องเช่าหมายเลข9อยู่บนชั้นสองของตึกเก่าๆใจกลางเมือง ราคาถูกจนคนไม่กล้าซื้อเพราะใครก็รู้ว่า ห้องนี้อยู่ไม่เคยได้นาน เสียงจานตกเอง ไฟกระพริบ กลิ่นดอกไม้ไม่มีที่มา ทุกอย่างชวนให้คิดว่าหลอน แต่ไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงในชุดไทยที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องนี้ไม่ได้หลอกใครเพราะอาฆาต เธอแค่เหงา และกำลังรอใครสักคนที่ไม่ย้ายออก จนวันหนึ่ง จอห์นหนุ่มออฟฟิศที่แบกเป้ใบเดียวเข้ามาเช่า เขาเปิดโน้ตบุ๊กทำงานเงียบๆ กินข้าวกล่องง่ายๆ แล้วเข้านอนแบบที่เจ้าที่ไม่เคยเห็นมานาน เธอเริ่มแสดงตัวเบาๆ จานขยับเอง ปลั๊กเสียบติด ไฟกระพริบตามจังหวะเพลง เขาตกใจแต่ก็อยู่ต่อ วันหนึ่งเขาพูดกับอากาศว่าถ้ามีจริง ช่วยให้ปลั๊กติดทีแล้วมันก็ติด เช้าวันรุ่งขึ้นเขาวางดอกลำดวนไว้บนหิ้งอย่างเงียบๆ ไม่มีคำพูดไม่มีคำอธิบาย แต่เจ้าที่รู้ว่าเขาอยู่ต่อ และเธอก็ไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไป